ชาวเน็ตตามหา อู๋ สถาพร ผู้ประกาศข่าวคนดังหายไปไหนจากหน้าจอ ชาวเน็ตถามหา อู๋ สถาพร ริยะป่า ผู้ประกาศข่าวคนดังหายไปไหนจากหน้าจอช่องแปด หลังไม่เห็นอ่านข่าวนาน หลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเสียง อู๋ สถาพร ริยะป่า ผู้ประกาศข่าวคนดังของช่องแปด ทำหน้าที่อ่านข่าวคุยข่าวเช้า แปด คู่กับผู้ประกาศข่าวสาว หลีแชร์ วิยดา พีระรัฐกุล ระยะหลังนั้นอู๋หายไปจากหน้าจอไม่ได้มานั่งอ่านข่าวเป็นเวลานาน มีแฟนๆก็เข้าไปถามหาเพียบว่า อู๋ สถาพรนั้นหายไปไหน ก่อนหน้านี้อู๋ สถาพรได้โพสต์ข้อความว่ามีปัญหาเกี่ยวกับดวงตา คุณหมอแนะนำให้หยุดงานและเข้าสู่กระบวนการรักษา ไว้หายดีแล้วก็กลับมาเจอกันที่หน้าจอเหมือนเดิมนะครับ